เอาละครับผม สวัสดีนะครับผม พบกับผมเรียบอยครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty ลดเสียงหน่อย ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Call of Duty กันนะ อ่ะ ผมจะไปลุยในแรงค์งานแต่ผมอยู่ผมอยู่แรงค์โปร อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ถ้าคุณจะหาความเก่งจากคลิปนี้การยิงแม่นๆ ไม่มีนะครับ เรามาเล่นแบบสนุกๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยในแรงค์กัน จะอันดับเลย ลุยไปเลย อ่ะ รอสักนิดหนึ่งก่อนที่เขาจะเข้าเกม ถ้าผมยิงไม่โดนหรืออะไรอย่ามาด่าผมนะครับ ก็ผมเล่นไม่เก่งอ่ะง่ายๆเลย แต่มาเล่นเอาสนุกเฉยๆ ก็ มา โอ้ ฝั่งเรามีระดับโปรหนึ่งโปรไอวีโปรไอวี ฝั่งเขาไม่รู้นะ แต่น่าจะเป็นด่านอะไรสักอย่าง นี่เลย นี่โชว์ไปก่อน แต่งแสดงแจ๊สเลย นี่ ยิ่งใหญ่ดู เราจะเล่นแบบไหน เราจะบุกครับ บุกเลย ไม่ต้องมา อะไรทั้งนั้น อ่ะ บุกไปเลย บุกไปซึ่งหน้านี้ครับ ยิงโดนไม่โดนช่างมันก่อน อืม เอ๊ะ เราเหมือนเห็นคน โดนไปสองดิครับ โอ้โห ไม่กอด ยิงได้ได้ไงเนี่ย อืม โอ้โอ้สไนแน่นอน เอ้า เพื่อนยิงตาย เอ้า เอ้ย เดี๋ยว โอ้ โดนสไนสอยไปแล้ว โดนสไนสอยไปแล้ว มีสไนอยู่ข้างบน ทำไง ช่างมัน ไม่ยิง เรามาหาคนแถวนี้ยิงดีกว่า นู่นเนี่ยสไนอยู่ตัวหนึ่ง เราห้ามอยู่เฉยนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนสอยหน้าง่ายๆเลย โอ้โหทีมผมมีสิทธิ์ชนะนะเนี่ย ไม่โดน เราตั้งประตูทำไมเล่า ออกมาดิ โอ้ เพื่อน แอบตรงประตูทำไม ทำไมไม่ช่วยเรา อ่ะ วิ่งไปครับ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย โดนไปแล้วหนึ่ง โอ้โห สไลด์ทีหนึ่ง นั่งทำไมล่ะ เอ็ม โฟร์ ครับ วันนี้เราเล่น เอ็ม โฟร์ เฮ้ย เราเห็นคน วิ่งไป วิ่งไปแซ่ ฆ่าไปเลยเพื่อนฆ่าอ้าว เพื่อนกูฆ่าไปแล้วนี่หว่าโธ่ โอ้อยู่ตรงนู้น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 ตัวนึง เราจะชนะเพราะเพื่อนแบกนะครับไม่มีอะไรมากเลย อืมเราเห็นคนเราเห็นคนวิ่งมาทางนี้ เรียบร้อยเข้าไปดี เอาละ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  เฮ้ยสไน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  เราต้องระวังตัวตลอด เราเห็นคนวิ่งมาแล้วเราก็มาดักมันตรงนี้ ระเบิดไฟอย่าเข้าไปนะครับไม่เลยนะครับ เอ๊ะใครยิงเราอ๋อจากข้างบนไง ไม่ใช่ snipe เหรอวะโอ้โหไม่ใช่ snipe เอ็ม โฟร์ เหมือนกัน กลัวอะไรครับเนี่ย นำนำอยู่กลับมาแพ้แมวนะเฮ้ย เอ๊ะ กำบังอะไรวะ เราจะไม่เข้าไปหามัน โอ้โห เอ๊ะ ไม่ทันยิง ให้กูได้ฆ่าบ้างสิ มันแทบมันจะไม่ออกจากฐานมันเลยนะครับเราต้องบุกเข้าไป นี่ครับบุกไปซึ่งๆหน้าอย่างนี้เลยไปยืนอยู่ครับ โอ้โหอย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่ง อย่าบอกนะเราโดนปืนสั้นยิงตายใช่เราโดนปืนสั้นยิงตาย มาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไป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  เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบ อ้าวไม่ใช่มึงเป็นใครเนี่ยโอ้เพื่อนเราเอง เอ๊ะ ไหนลองความแม่นดิ อืมไม่มีใครยิง ปาระเบิดคูไม่ใช่ โอ้ยโดนครับแม่แม่นเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยชนะแบบใสๆเพราะเพื่อนแบกไม่มีอะไรมากเลย นี่บอกนะเพื่อนเราใช้ปืนสั้นลุยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ มึงไปยิงขาเขาทำไมเพื่อน โอ้มีปืนมาใหม่นะอยากได้เหมือนกันแต่เติมเยอะจังเลย อ้าวเสียงหมาหอนแล้วไม่รู้เข้าไปในคลิปมันนะแต่นี่ได้ยินเต็มๆไม่ติดหนึ่งในสามด้วยครับ เฮ้ยผลงานดีครับขึ้นดี เราอยู่ โอ้โห เราสังหารได้หกตัว เนี่ยนะ โอ้ my god เอ้ปืนเรามีอะไรเสริมป่าวะ โอ้ มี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 พันท้าย เราจะไม่เสริมนะ ก็สำหรับคลิป Call of Duty วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ มาเล่นกันสนุกสนุกนะ ไม่ได้ว่าโชว์เก่งโชว์อะไรนะ เพราะว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ก็ใครสำหรับที่ใครครับที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dayboy ด้วยครับ และเราจะลงมาลงคลิปบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ